สวัสดีจ้า ครูติ๋วสาวบ้านนาจ้าโอ้ยเต็มยศแต่ดีขอขอถอนหน่อยด้วยค่ะฮ้อนฮ้อน
แล้วถอดทำไมอ่ะ
มันร้อนไง
ก็หนูจะบอกอยู่ว่า
เปิดพัดลมไหมล่ะ วันนี้เราจะกินข้าวกัน วันใหม่กินอะไรอ่ะวันใหม่นะ วันใหม่กิน
ไข่ดาวกับไข่ทอด
ไข่ดาวกับไข่เจียวอ่ะ
ไข่ดาวกับไข่เจียว
ติ๋วก็กินไข่เจียวนะคะ
งั้นหนูจะปิดก่อนปิด
ปิดเสียงก่อนนะแล้ว ดูเยอะนะหนูไม่ได้เอาสายชาร์จแบตมา
ผ่อนเสียงพอยัง
พอแล้ว
ได้ยินเสียงเลยหนูเนี่ยได้ยินเสียงกันน้อยเดียว
ทานข้าวก่อน
อืมอร่อยมากเลยเมื่อกี้หนูแอบชิม
อร่อยมากเลย
ใช่ อยากลองกินไหม
ไม่เอาเอาเลย ของพี่ก็เยอะแล้วกินเลยหนูนะ กินข้าวกันค่ะอืม เยอะๆนะ อืมอร่อย
หนูเอาตัวนี้ไปนั่งด้วย
อืม
เอานั่งเป็นเพื่อนเลย
อืมเยอะเลยมีเพื่อนเยอะเลยหนูนะ
อืม
นอนข้างล่างไหมล่ะมีเพื่อนเยอะหน่อย
อืม
ไหวไหมนอนข้างล่างไหวไหม
ไม่ ไม่ไหว อันนี้หนูไม่กินได้ไหมอ่ะ
เอามาให้พี่มา
อืม
ทำไมหนูไม่กินไข่เจียวอะอร่อยมากเลยนะ
หนูไม่ชอบ
พี่อุตส่าห์แบ่งให้หนู
อร่อยมากเลย
ข้าวแรงกันค่ะ กินง่ายๆกันนะคะ เพราะวันใหม่ กินแต่เมนูแบบนี้เป็นแล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะทำข้าวผัด
มาเข้าไป
ข้าวผัดไข่ อ๋อ อืม
ให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลย
อืม อิ่มไหมล่ะ มันไม่เอาสองฟองป่ะนั่นน่ะ อิ่มก็มาเอาไข่เจียว
โอ้โหหนูบีบตรงนี้มีไข่แดงออกมาเลย
แดงแตกเลยใช่ไหม
ใช่ ให้มันเรียบให้มันเรียบอืม
อืม อืมข้าวกับไข่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้ก็อร่อยกว่า
หนูรีบกินเลยแล้วค่อยดูแล้ว
ได้ยินเสียงไหม
แล้วก็ไปอาบน้ำนะ
เฉลียวพ่อหนูบอกว่า พ่อแม่หนูเคยบอกว่า กินข้าวอาบน้ำ
นอนใช่ไหม
หน้าที่หนูคือแค่นี้จบ
<laughs> ไม่อ่านหนังสือเหรอ
เอ้าไม่มีอ่ะ
เอา
ไม่มี
หนูอะไรมาทำก่อน ถ้าเผื่อหนูไปโรงเรียนหนูอ่ะขึ้นเขาโรงเรียน ไปถึงไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้ ตอนหนึ่งไม่มีกันบ้าน
เดี๋ยวครูก็จะให้หนูไปอยู่ห้องห้าแล้วล่ะ
ห้องห้าเป็นห้องพี่ติ๋วไง
ไม่ไม่สิหนูไม่ไปโรงเรียนอ่ะหนูไม่ไปกันบ้าน อืม อืม อืมอร่อยมากค่ะ ตอนนี้นะคะทานข้าวอิ่มแล้ว ไหนว่าจะไปอาบน้ำไง
ก็รอพี่ติ๋วไง
<laughs>